สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับลิสาอีกแล้วนะคะ ซึ่งครั้งนี้นะคะลิสาก็จะหาข้อมูลดีๆ มาแชร์มาคุยกันเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งคราวนี้นะคะเป็นแอปกู้เงินออนไลน์ค่ะ ชื่อแอปกู้เงิน Wealthi นั่นเองนะคะ แอปกู้เงิน Wealthi นี่นะคะเป็นของบริษัท Wealthi นะคะเขาเป็นคนทำขึ้นมานะคะ ซึ่งนะคะเขาบอกบอกว่าแอป Wealthi เนี่ย Instant Loan ตัวนี้นะคะเป็นแอปนะคะที่เขาเนี่ยใช้ให้สำหรับคนที่ต้องการนะคะที่จะต้องการกู้เงินแบบด่วนๆแบบเร็วๆนะคะที่คุณจะสามารถนะลงทะเบียนเพียงแค่ห้านาทีเท่านั้นเองคุณก็สามารถนะคะได้รับเงินใช้จริงได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะรวดเร็วสะดวกแล้วก็ทันใจด้วยนะคะสำหรับคนที่ต้องการใช้เงินด่วนๆนะคะซึ่งรายละเอียดตัวนี้นะคะเดี๋ยวลิสาจะคุยให้ฟังนะคะว่ารายละเอียดเป็นยังไงบ้างซึ่งแอปตัวนี้เนี่ยลิสาศึกษาดูในระดับหนึ่งเนี่ยถือว่าเป็นแอปที่น่าเชื่อถือมากนะคะแล้วก็มีคนได้รับการอนุมัติเนี่ยนะคะ หน้าตอนนี้มากกว่า ห้าพัน คนขึ้นไปแล้วนะคะแล้วก็เป็นแอปที่ ลิสามองดูว่าเขามีบริษัทที่แน่นอนนะคะแล้วก็มีการจัดทำแล้วก็มีข้อดีหลายๆอย่างถ้าเรื่องข้อมูลของเราเขาก็เก็บเป็นรายละเอียดที่ดีมากเลยค่ะเดี๋ยวลิสาจะพาเขาไปพบรายละเอียดของแอปตัวนี้ในคลิปนะคะเดี๋ยวเรามาฟังกันเลยค่ะตามมาเลยค่ะ
เราก็มาดูในส่วนต่อมาเลยนะคะก็คือวิธีการขอกู้ยืมเงินผ่านผ่านแอปนะคะ Wealthi นะคะเราก็ดาวน์โหลดแอปมาเลยค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็กรอกข้อมูลส่วนบุคคลของเรานะคะเพียงแค่ห้านาทีเท่านั้นเองนะคะ เสร็จแล้วก็ตรวจสอบข้อมูลค่ะพอตรวจสอบเสร็จแล้วเบอร์โทรศัพท์ถูกต้องไหมพอเบอร์โทรศัพท์ถูกต้องส่งข้อมูลไปนะคะถ้าผ่านทุกอย่างเขาก็จะให้ได้รับเงินได้เลยนะคะต่อมานะคะเงื่อนไขนิดนึงนะคะเงื่อนไขเนี่ยคุณจะต้องมีอายุ สิบแปดถึงห้าสิบ ปีค่ะแล้วก็นะคะระยะเวลาการกู้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งถึงสิบสอง เดือนนะคะส่วนเวลาที่เขาจะใช้อนุมัติเวลาเราส่งข้อมูลไปก็อยู่ประมาณ สิบสอง ชั่วโมงนั่นเองค่ะจำนวนเงินกู้เขาก็ให้สูงมากนะคะถึง แปดหมื่น บาทเลยทีเดียวอัตราดอกเบี้ยเนี่ยเพดานของเขานะคะอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่สูงสุดก็อยู่ที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งตอนนี้ลิสาคิดว่าน่าจะมีการลดลงแล้วเพราะอาจจะเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะคะแล้วก็นะคะบริการของแอปตัวนี้เนี่ยเขาให้บริการถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะถือว่าแบบครบวงจรเลยนะคะทีนี้นะคะในส่วนต่อมาลิสาจะพามาดูถึงข้อดีของแอปตัวนี้นะคะก็คือเราเขานะคะจะไม่เช็คเครดิตบูโรนั่นเองค่ะเพราะว่าตรงจุดนี้บางคนนะคะอาจจะมีเคยมีประวัติเครดิตบูโรมาแล้วก็ติดหนี้ของธนาคารไว้อยู่เนี่ยนะคะ แอปตัวนี้เนี่ยเขาก็จะไม่ได้เช็คถึงตรงนั้นนะคะทีนี้เนี่ย แอป Wealthi ตัวนี้เนี่ยก็จะให้โอกาสทุกคนนะคะที่เคยแบบผิดพลาดมาจากการที่เราติดเครดิตบูโรตรงนั้นมาก็สามารถทำให้เรากู้เงินได้ยืมได้เท่านั้นนั่นเองเลยค่ะต่อมาในส่วนต่อมานะคะก็คือไม่มีค่าธรรมเนียมในการสมัครเพราะว่าในการสมัครกู้เงินยืมเงินเนี่ยบางที่เขาจะมีค่าธรรมเนียมโดยเฉพาะมิจฉาชีพต่างๆก็จะ หลอกเราว่าจะต้องโอนเงินก่อนนู่นนี่นั่นนี่นะคะบางทีพันบาทบ้าง สองพัน บ้างนะคะแต่แอปตัวนี้นะคะจะไม่มีการเก็บค่าสมัครแต่อย่างใดนะคะ ต่อมานะคะในส่วนที่เป็นข้อดีนะคะก็คือไม่มีค่าธรรมเนียมค่ะการกู้เงินแอปตัวนี้ Wealthi นี่นะคะจะทำให้เราเนี่ยได้รับเงินเต็มจำนวนนะคะไม่ต้องมีค่าธรรมเนียมใดๆเลยไม่คิดค่าบริการส่วนต่างๆด้วยนะคะทำให้เราสามารถกู้ได้เงินได้เอามาใช้แบบเต็มที่ไม่ถูกเอาเปรียบนะคะแล้วต่อมาก็คือประมวลผลไวค่ะเพราะแอป Wealthi เนี่ยเขาใช้ระบบ เอ ไอ ในการตรวจสอบข้อมูลทำให้ได้การอนุมัติเนี่ยภายใน ห้า นาทีเท่านั้นนะคะและสามารถรอรับเงินโอนเนี่ยเข้าบัญชีได้ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงค่ะนับว่าเป็นการเข้าถึงข้อมูลเนี่ย เข้าถึงเงินกู้ของ Wealthi เนี่ยได้ค่อนข้างไวๆมากๆเลยนะคะ ข้อที่ห้านะคะที่ลิสาจะบอกก็คือเชื่อถือได้หายห่วงเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยแอป Wealthi นะคะเป็นแอปที่ดาวน์โหลดทางมือถือนะคะ มีความเชื่อถือค่อนข้างมากไม่แพ้สถาบันทางการเงินนะคะแล้วก็ได้รับอนุญาตนะคะเป็น Pico Finance อีกชนิดหนึ่งนะคะโดยกระทรวงการคลังเรียบร้อยแล้วนะคะสามารถตรวจสอบได้แล้วก็มั่นใจได้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะคุณนะคะสามารถใช้บริการของแอปตัวนี้ได้อย่างเข้าถึงได้เลยส่วนการชำระเงินคืนนะคะของ Wealthi คุณก็สามารถชำระผ่านธนาคารได้นะคะโดยทาง Wealthi จะส่งเลขบัญชีและข้อมูลต่างๆผ่านทางแอปส่ง เอส เอ็ม เอส ให้คุณนะคะโดยที่คุณไม่ต้องกังวลเลยนะคะแล้วก็ถูกต้องตามกฎหมายด้วยค่ะทำให้คุณสบายใจในการที่จะกู้ยืมเงินแอปนะคะลิสาขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับฟังนะคะขอให้ทุกคนโชคดีในการกู้ยืมนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ